5 เทคนิคเลือกของชำร่วยยังไงให้แขกประทับใจ ของชำร่วยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญของงานแต่งงานเลยค่ะ เพราะว่าของชำร่วยเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เรามอบให้กับแขกคนพิเศษของเรานะคะ ที่เขาอุตส่าห์เสียสละเวลาแล้วก็เดินทางมาร่วมในงานแต่งงานของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องใส่ใจที่จะเลือกเป็นพิเศษเลยค่ะ วันนี้นิวก็เลยมีเทคนิคดีๆนะคะ ที่ใช้สำหรับการเลือกของชำร่วยมาฝากกันค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดติดตาม Manita Wedding เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ ก็คือเลือกของชำร่วยตามงบประมาณของเรา แล้วก็จำนวนแขกของเราด้วยค่ะ สิ่งสำคัญในการเลือกของชำร่วยก็คือการตั้งงบประมาณ โดยที่เราจะต้องดูจากจำนวนแขกของเราก่อนนะคะ ว่าจำนวนแขกเนี่ยอยู่ที่จำนวนประมาณเท่าไหร่ จากนั้นเนี่ยก็จะคำนวณแล้วก็สามารถกำหนดเป็นงบประมาณที่เราจะสามารถใช้ได้ค่ะ เพื่อช่วยในความสะดวกแล้วก็สามารถประหยัดเวลาในการเลือกซื้อด้วยค่ะ ข้อ 2 ค่ะ เลือกของชำร่วยที่สะท้อนตัวตนของคู่บ่าวสาว ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องอย่าลืมถามตัวเองด้วยนะคะ ว่าทั้งคู่เนี่ยชอบอะไร ถ้าอยากให้ของชำร่วยที่มันจะบ่งบอกถึงตัวเราได้มากที่สุดนะคะ ก็ลองเลือกของชำร่วยที่สื่อถึงเรื่องราว หรือว่าความชอบของทั้งคู่นะคะ เช่นถ้าเกิดเราชอบเดินทางเนี่ยก็อาจจะเลือกเป็นแท็กกระเป๋าเดินทาง หรือว่าสมุดโน้ตก็จะทำให้แขกรู้สึกถึงการเดินทางร่วมไปกับเราสองคนค่ะ ข้อ 3 เลือกของชำร่วยที่สามารถใช้งานได้จริง แขกหลายคนเนี่ยจะรู้สึกประทับใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเกิดของชำร่วยที่เขาได้รับไปเนี่ยสามารถใช้ได้ในทุกๆวันในชีวิตประจำวันของเขานะคะ ตัวเราเองก็จะยิ่งรู้สึกดีมากขึ้นด้วยนะคะ อย่างเช่นพวกเทียนหอมสบู่นะคะ หรือแม้แต่พวกปฏิทินหรือว่าช้อนส้อมก็ดูเก๋ไปอีกแบบค่ะ และข้อ 4 เลือกของชำร่วยให้เข้ากับธีมงาน การเลือกของชำร่วยให้เข้ากับธีมงานเนี่ยมันก็จะช่วยส่งเสริมบรรยากาศให้ดูกลมกลืน แล้วก็ธีมงานของเราเนี่ยก็จะดูไปในทิศทางเดียวกันไม่สเปะสปะค่ะ เช่นธีมงานแต่งงานเนี่ยเป็นสไตล์มินิมอลนะคะ อาจจะลองเลือกของชำร่วยที่เป็นก้านหอมอโรมาหรือว่าพวงกุญแจอะคริลิกที่ตั้งโทรศัพท์มือถือของชำร่วยพวกนี้เนี่ยก็จะดูเก๋มากๆเลยนะคะ หรือจะเป็นพวกของชำร่วยที่ทำจากหนังเนี่ยอันนี้ก็ดูดีไม่แพ้กันเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะเราจะต้องดูถึงตัวแพ็กเกจของของชำร่วยด้วยค่ะ เพราะว่าของชำร่วยนอกจากจะสามารถใช้งานได้แล้วเนี่ยแต่ตัวแพ็กเกจค่ะ ถ้าเกิดสามารถออกแบบให้เข้ากับธีมงานได้ด้วยเนี่ยก็จะทำให้ธีมงานของเราเนี่ยดูดีขึ้นไปอีกด้วยค่ะ และข้อ 5 ข้อสุดท้ายนะคะ เลือกของชำร่วยที่มีความหมายดีๆค่ะ ของชำร่วยบางอย่างเนี่ยก็จะมีความหมายที่ลึกซึ้งนะคะ เวลาแขกได้รับไปเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่ามันมีค่าแล้วก็รู้สึกอยากจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำผึ้งหรือว่าของชำร่วยที่มักจะมาเป็นคู่นะคะ อย่างช้อนส้อมหรือว่าตะเกียบพวกนี้ก็จะให้ความรู้สึกที่เป็นความหมายที่ดีๆค่ะ การเลือกของชำร่วยแต่งงานให้แขกประทับใจ เนี่ยก็ยังแสดงถึงความตั้งใจแล้วก็ความเอาใจใส่ของคู่บ่าวสาวอีกด้วยนะคะ ทั้งสวยงามแล้วก็ใช้งานได้จริง แล้วก็มีความหมายดีๆเนี่ยเรียกได้ว่าแขกคนไหนรับไปนะคะ ก็ต้องรู้สึกประทับใจอย่างแน่นอนเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคู่บ่าวสาวที่กำลังเตรียมของชำร่วยให้กับแขกของเราในงานนะคะ ส่วนถ้าใครชอบเนื้อหาเกี่ยวกับงานแต่งงานดีๆ แบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม Manita Wedding ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ